Bitter Gavv เขาเป็นใครกันแน่ เราจะมาดูกันในคลิปนี้ครับ Bitter Gavv ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ Gavv แปลงร่างโดยโชมะชุดดำ ขอเรียกงี้แล้วกัน ซึ่งในตอนดังกล่าวเหมือนจะพยายามทำให้คนดูเชื่อว่าตัวของโชมะเข้าสู่ด้านมืด แต่คุณเชื่อไหม คงไม่มีใครคิดงั้นหรอกครับ ซึ่งโชมะชุดดำที่ว่าเนี่ยได้ออกอาละวาดทำลายข้าวของไปทั่ว ส่งผลให้ฮันโตะหรือมาสค์ไรเดอร์วาเลนที่ยังสงสัยในตัวโชมะ เริ่มไม่ไว้ใจโชมะมากขึ้น และได้เข้าต่อสู้กับโชมะชุดดำที่แปลงร่างเป็น Bitter Gavv หลังจากที่สู้กันไปสักพักมาสค์ไรเดอร์รามที่อยู่แถวนั้นพอดีก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วย แล้วก็ตัดจบไป ตอนที่ ยี่สิบสอง Bitter Gavv และรามได้เข้าปะทะกัน ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่สูสีมากแต่รามดูได้เปรียบกว่า และกำลังจะทำการปิดฉาก Bitter Gavv แต่ก็ถูกวาเลนขัดจังหวะไปซะก่อน เพราะในใจลึกๆแล้วตัวของวาเลนยังคงเชื่อในตัวโชมะอยู่ แต่นี่ก็ทำให้ตัวของ Bitter Gavv หนีไปได้ ส่วนโชมะที่หมดสติไปตั้งแต่ตอนที่แล้ว ได้รับการช่วยเหลือโดยเดนเต้ และเพิ่งได้รู้ความจริงที่ว่ามีคนที่หน้าตาคล้ายกับตัวเองกำลังสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นอยู่ จึงได้ออกตามหา และได้บังเอิญไปเจอกับฮันโตะพอดีทำให้ทั้งสองนั้นทำการปรับความเข้าใจกัน หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาได้รู้ว่าโชมะชุดดำอยู่ที่ไหน จึงได้ออกเดินทางไปที่นั่นทันที และได้ทำการเข้าต่อสู้กับโชมะชุดดำหรือ Bitter Gavv จนสามารถชนะมาได้ แต่ในตอนต่อไป Bitter Gavv ที่ควรจะถูกจัดการไปแล้วได้กลับมาอีกครั้ง และออกอาละวาดเหมือนเดิมทำให้ตัวของกาบุและรามต้องออกมาจัดการ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปก็รอดูกันครับ นี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของตอนที่ Bitter Gavv โผล่ออกมานะครับ ก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะว่า Bitter Gavv กับกาบุเป็นคนละคนกัน แล้วสรุปแล้ว Bitter Gavv เป็นใครกันแน่ ผมว่าใครหลายคนก็น่าจะชัวร์แล้วล่ะว่าเป็นร่างโคลนของโชมะ แต่ใครเป็นคนโคลนโชมะชุดดำกันแน่ ซึ่งมันก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะว่าเป็นซูกะอะเพราะมันมีซีนหนึ่งที่ซูกะทำการเก็บขยะที่อยู่ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งขยะพวกนั้นมันดันไปคล้ายกับของที่โชมะชุดดำเหลือทิ้งไว้ ก็น่าจะชัวร์แล้วล่ะว่าซูกะได้ทำการโคลนโชมะชุดดำขึ้นมา โดยใช้เส้นผมของโชมะตัวจริง ทั้งหมดที่พูดมาเป็นแค่การคาดเดาคิดเห็นยังไงก็เม้นมาได้เลยครับ ในส่วนของฉากต่อสู้ต้องยอมรับเลยว่าช่วงแรกที่ Bitter Gavv ทำการต่อสู้เนี่ย ดูเหมือนยังสู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ และกระดูกหลุดบ่อยมาก สภาพเหมือนตัวทดลองในห้องแลบที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นาน หรือไม่ก็ซอมบี้ แต่ในตอนที่ ยี่สิบสอง Bitter Gavv นั้นเริ่มต่อสู้เก่งขึ้น มีลูกเล่นและทักษะมากขึ้น จนถึงขั้นสู้กับวาเลนและกาบุอย่างสูสี แต่ก็ถูกจัดการอยู่ดีนั่นแหละ ฉากต่อสู้ที่ผมชอบที่สุดของ Bitter Gavv ก็คงจะเป็นตอนใช้ดาบแส้มั้งครับ เพราะมันเจ๋งดี ในด้านอุปนิสัยของ Bitter Gavv เอาจริงๆ ส่วนตัวผมคิดว่ามันเหมือนกับเด็กอะเด็กที่มีความก้าวร้าวประมาณนั้นแหละครับ ในส่วนของดีไซน์ก็ยอมรับเลยว่าโคตรสวย ผมเคยพูดไปแล้วนี่ใช่ไหม และก็ตามชื่อแหละครับ Bitter Gavv ก็ต้องมีดีไซน์คล้ายกับกาบุอยู่แล้ว แต่ตัวของ Bitter Gavv ก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นของตัวเองด้วยนะ ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับสำหรับ Bitter Gavv และ Bitter Gavv ก็น่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์คนแรกในซีรีส์นี้ ที่ถูกผู้คนรู้ตัวตนที่แท้จริงแล้ว ก็น่าสนใจนะครับว่าเขาจะเล่าประเด็นนี้ต่อยังไง หรือว่าโชมะจะต้องเปิดเผยเรื่องที่ตัวเองเป็นมาสค์ไรเดอร์ต่อหน้าผู้คนแล้ว น่าลุ้นดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกับ Bitter Gavv บ้างก็เมนต์มาได้เลย และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ